ก็คือเดือนสิงหาคมในประเทศไทยนะคะ แต่ว่ามีใช้ที่จีนมาแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี 2016 ค่ะ ใช้มากกว่า 48 ล้านโดสนะคะ โดยรูปแบบของวัคซีนก็จะเป็นรูปแบบ Prefilled syringe 0.5 ml ค่ะ ก็ประกอบด้วย entero เชื้อแอนติเจนของ enterovirus 71 นะคะ แล้วก็ใช้ในการป้องกันนะคะ การติดเชื้อโรคมือเท้าปากที่เกิดจากเชื้อ EV71 นะคะ จะไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อจากคอกซากิไวรัสนะคะ โดยผู้ผลิตค่ะ เป็นผู้ผลิตจากประเทศจีนนะคะ ก็เป็นของ Institute of Medical Biology Chinese Academy of Medical Science ก็หรือว่า IMB-CAMM ซึ่งเดี๋ยวจะแนะนำในสไลด์ต่อไปค่ะ โดยวัคซีนแพลตฟอร์มจะเป็นเซลล์แบบเชื้อตายนะคะ ใช้ subgenotype C4 ค่ะ โดย cell culture ก็จะเป็นรูปแบบ Human Diploid Cell ซึ่งมีความปลอดภัยค่ะ ก็จะอยู่ในประชากรเนี่ยจะอยู่ที่ประเทศจีนนะคะ ประมาณ 150,000 ราย โดยเป็นประชากรเด็กนะคะ 6-71 เดือนค่ะ ก็แบ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับวัคซีนกับกลุ่มที่ไม่ได้รับวัคซีนก็พบว่าวัคซีนนะคะมีประสิทธิผลในการป้องกันการติดเชื้อ EV71 อยู่ที่ 89.7%แล้วก็ในกลุ่มที่มีป้องกันการเข้าโรงพยาบาลนะคะ จากการติดเชื้อ EV71 อยู่ที่ 88%แล้วก็ไม่มีเคสไหนเลยค่ะ ที่เกิด severe infection จาก การติดเชื้อ EV71 ค่ะ ก็จากการศึกษานี้ก็จะเป็นการศึกษาที่ใหญ่ขึ้นทำในประชากรที่กว้างขึ้น ก็พบว่าวัคซีนนะคะมีประสิทธิผลในการป้องกันโรคมือเท้าปากจากเชื้อ EV71 ได้ค่อนข้างดีค่ะจนถึง 5 ปี หรือว่าในการศึกษาเนี่ยสามารถใช้ได้ถึง 5 ปี 11 เดือนเลยนะคะ หรือว่า 71 เดือนค่ะ โดย regimen ในการฉีดก็ฉีด 2 เข็มห่างกัน 1 เดือนค่ะ โดยฉีดรูปแบบ IM นะคะ shelf life อยู่ที่ 2 ปี แล้วก็การเก็บรักษาก็เหมือนวัคซีนทั่วไปก็คือ 2-8 องศาป้องกันแสงค่ะ